สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นนิเคอิเช้า เช้าของวันที่ 19 เดือน 9 ปี 67 นะครับ ก็มาเริ่มกันเลย สำหรับหุ้นนะครับผม สำหรับหุ้นนะผมเจาะไม่ค่อยเข้านะ จริงๆนะ ก็ให้ดูเป็นแนวทางนะครับผม ตัวเด่นนี่มั่นใจนะ แต่ตัวเจาะไม่ค่อยมั่นใจ ภาคเช้า 1 กับ 2 14 24 16 26 19 แล้วก็ 29 กัน 18 28 13 แล้วก็ 20 ฟัน 2 24 26 29 แล้วก็ 16 นะครับ ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าเลข 2 ตัว ต่อไปเป็นเลข 3 ตัว 3ตัวนะครับ 246 249 248 269 268แล้วก็298เน้นที่2นะครับผม เน้นที่2ก็ได้เท่านี้ครับผมสำหรับนิเคอิเช้า 1กับ2เนาะ ถ้ารูดได้ก็รูดนะครับผม ก็ลองคำนวณดูนะว่าตัวเด่นนี้จะตรงกันไหม ถ้าหากว่าตรงกันเราค่อย รูดนะครับผมนะ หุ้นนะเจาะไม่ค่อยเข้าหรอก ส่วนมากก็จะออกแต่เลขเบิ้ลนะหุ้นนะถ้า เท่าที่สังเกตนะ ออกแต่เลขเบิ้ล วันนี้ได้เท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ